สวัสดีค่ะ กระต่ายเองนะคะ วันนี้ทีม N สาม ของเรามาทำข้อสอบเก่ากรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม ข้อสอบไวยากรณ์นะคะ ข้อนี้ง่าย แล้วตัวหนังสือก็น้อย ข้อนี้ก็มีจุดสังเกตเหมือนกัน ใบ้ให้เลยว่าจุดสังเกตของข้อที่เจ็ดอยู่ที่ประโยคส่วนหลังค่ะ มันให้ความหมายไปทางเชิงบวกหรือว่าเชิงลบ เห็นไหมทุกคนตอบถูก ตอบ choice ที่สี่ เซเดถูกต้องนะคะ ข้อนี้เลือก choice ที่สี่ เซเดแปลว่าเพราะว่าใช้ในการบอกเหตุผลค่ะ แต่มันจะเป็นการบอกเหตุผลที่ทำให้เกิดเรื่องไม่ดี เขาบอกว่าเมื่อเช้า เพราะรถไฟมันมาช้า ฉันก็เลยมาถึงบริษัทช้า เห็นไหมคะ คันจิตัวนี้แปลว่าช้า คันจิตัวนี้ก็แปลว่าช้าเหมือนกัน รถไฟช้า ฉันก็เลยช้าไปด้วย ทีนี้ขอแอบถามนิดนึงว่า แล้วไวยากรณ์บอกเหตุผลตัวไหน ที่ทำให้เกิดเรื่องดีๆขึ้นคะ ถูกต้อง ไวยากรณ์โอคาเกะเดะนะคะ เขาจะเป็นเพื่อนกันกับเซเดะแต่ว่าความหมายมันจะตรงข้ามกัน เซเดะเนี่ยจะทำให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีตามมา แต่โอคาเกเดะจะทำให้เกิดเรื่องดีๆตามมา เรามาดู choice อื่นกันนิดนึง choice ที่หนึ่ง ไอดะนิก็คือในระหว่าง ในระหว่างที่เกิดเหตุการณ์ในประโยคหน้า มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกในประโยคหลัง choice ที่สองนะคะ เต้นเดะก็คือในจุดที่ แล้วก็ choice ที่สาม ทาบินิทุกครั้งที่ ทุกครั้งที่ไปญี่ปุ่น ก็จะแช่ออนเซ็นเสมอเลย ข้อที่แปดค่ะ ข้อที่แปด ตัดกันที่ choice ค่ะ ข้อนี้ใบ้ให้นะคะ ฉันเรียนของวันพรุ่งนี้ แสดงว่าพูดถึงเหตุการณ์ในอนาคต เอ๊ะ แล้วมันมีไวยากรณ์ตัวไหนหน้าที่ใช้พูดถึงเหตุการณ์ในอนาคตได้บ้าง อ่า ถูกต้อง กำลังรอเลขสองอยู่ ข้อนี้เลือก choice ที่สองนะคะ มีไวยากรณ์สองตัวจอยกันอยู่ ไวยากรณ์ตัวแรกก็คือย่นเดโอคิมัส กับอีกไวยากรณ์หนึ่งก็คือนะเคเรบะนาริมาเซน ไวยากรณ์เตโอคิมัส คือไวยากรณ์อะไรคะ ก็คือทำเตรียมไว้ เพราะว่าเขาพูดถึงคาบเรียนในวันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าทั้งทั้งที่ต้องนะเคเรบะนาริมาเซนก็คือต้องอ่านเตรียมไว้ อ่านไว้ล่วงหน้าก็ได้ กระต่ายว่ากระต่ายพิมพ์ผิดแน่เลย มันต้องเป็นโอคะนะเคเรบะนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ โอคะ なければならないนะคะ 読んでおかなければならないขอโทษด้วยนะคะ ทั้งๆที่ต้องอ่านหนังสือเรียนเตรียมเอาไว้จนถึงหน้า สามสิบ ก่อนชั้นเรียนในวันพรุ่งนี้ แต่มาดาเซนเซนยอนเดอิไนฉันยังไม่ได้อ่านเลยสักหน้าเดียว ทีนี้เรามาดู choice อื่นๆที่เหลืออยู่ที่เราไม่เลือกนะคะ choice ที่หนึ่ง 読んでおいてはいけないอันนี้ก็ผสมกันสองไวยากรณ์ก็คือ หนึ่ง เตโอคิมัสทำเตรียมเอาไว้ล่วงหน้ากับเตวะอิเคมาเซนที่แปลว่าห้าม ห้ามอ่านหนังสือเรียนเตรียมเอาไว้ทำไมต้องห้ามในเมื่อพรุ่งนี้จะมีเรียน choice ที่หนึ่งเราก็ไม่เลือก choice ที่สามนะคะโยมุโคโตนิชิเตวะอิเคไนผสมกันสองไวยากรณ์ค่ะ ระหว่างไวยากรณ์โคโตนิชิมัสกับไวยากรณ์เตวะอิเคมาเซนที่แปลว่าห้าม เหมือนกับ choice ที่หนึ่งนะคะ ห้ามโคโตนิชิมัสก็คือตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ห้ามตัดสินใจอ่านหนังสือเรียน มันก็จะแบบทำไมต้องห้ามในเมื่อพรุ่งนี้มีเรียน choice ที่สี่นะคะโยมุโคโตนิชินะเคเรบะนาราไนก็ผสมกันสองไวยากรณ์ก็คือโคโตนิชิมัสที่แปลว่าตัดสินใจทำกับไวยากรณ์นาเคเรบะนาราไนที่แปลว่าต้อง ต้องตัดสินใจอ่านหนังสือ ข้อนี้มันก็จะมี choice ที่สองกับ choice ที่สี่ที่ดูเหมือนจะใช่คำตอบ เราก็ต้องมาเลือกว่ามันควรจะเป็น choice ที่สองหรือมันควรจะเป็น choice ที่สี่ ซึ่งข้อนี้มันมีคำว่าชั้นเรียนคาบเรียนของวันพรุ่งนี้ แสดงว่าเราควรจะต้องทำอะไรเตรียมเอาไว้ล่วงหน้ามากกว่า เราก็เลยเลือก choice ที่สอง ข้อที่เก้าค่ะ ดูโจทย์ก่อนก็ได้ค่ะ เผื่อโจทย์จะพาไปหาคำตอบนะคะ โจทย์ข้อที่เก้าเนี่ยเขาบอกว่าคืนเมื่อวานเนี้ยเป็นกังวลเรื่องเสียงของลม ก็เลยนอนไม่หลับ แต่ไอ้นอนไม่หลับเนี่ยมันควรจะเป็น choice ไหนไง มันก็จะมีอยู่สอง choice ใช่ไหมคะ ที่เป็นรูปปฏิเสธ ก็คือ choice ที่สามกับ choice ที่สี่ เราต้องการคำว่านอนไม่หลับ เราจะเลือก choice ที่สามนะคะ เนมุเลนะคตะ คำว่านอนหลับมาจากคำกริยารูปมัสตัวไหนคะ ที่ไม่ใช่เนมัสนะ ไม่ใช่เนมัสนะ มันมาจากคำกริยา เนมุลิมัส ทีนี้เรามาดู choice ที่สามค่ะ choice ที่สามเขาผันเป็นเนมุเล นะคัตตะ มันเป็นคำกริยารูปอะไรคะ ห้ามตอบว่าเป็นรูปตะ เป็นคำกริยารูปสามารถถูกต้อง คำกริยาตัวนี้นะคะ แปลว่าเป็นกังวล เมื่อวานตอนกลางคืนเนี่ย เป็นกังวลเรื่องเสียงของลม ก็เลยไม่สามารถนอนได้ แปลให้เป็นธรรมชาติหน่อยก็คือนอนไม่ได้ นอนไม่หลับนั่นเองค่ะ Choice ที่หนึ่ง เนมูริตะคัตตะ เป็นรูปอดีตของเนมูริไตที่แปลว่าอยากนอน เราก็ไม่เลือกนะคะ ความหมายมันไม่ได้ เขามีความกังวลเรื่องเสียงมันไม่น่าจะอยากนอนไง Choice ที่สอง เนมูโรโตชิตะ คำกริยารูปตั้งใจตามด้วยไวยากรณ์โตชิตะก็คือพยายามจะทำอะไรบางอย่างค่ะ เขามีความเป็นกังวลเรื่องเสียงแต่พยายามจะนอน มันไม่น่าจะได้ด้วยความที่ด้านหลังมันมีคำช่วยโมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม คำช่วยโมตัวนี้ก็จะเน้นความเป็นปฏิเสธ ใช้คู่กับรูปประโยคปฏิเสธ ดังนั้น choice ที่หนึ่งกับ choice ที่สองเนี่ยเราตัดทิ้งไปก่อนอันดับแรกเลย ทีนี้เรามาดู choice ที่สี่ เนมูลานะคุนัตตะ มันใช้ไวยากรณ์แสดงการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ ไวยากรณ์คุนาริมาชิตะ ไวยากรณ์แสดงการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราเลือก choice ที่สี่เนี่ย มันก็จะมีความหมายว่านอนหลับดีอ่ะ แล้วก็กลายเป็นนอนไม่หลับ นอนหลับอยู่แล้วก็กลายเป็นนอนไม่ได้ นอนไม่หลับ แต่ประโยคตรงส่วนหน้าเนี่ยบอกว่าฉันกังวลเรื่องเสียง มันก็น่าจะนอนไม่ได้ เพราะว่าเสียงมันก็น่าจะมีมาตลอด เราก็เป็นกังวลตลอด ก็เลยไม่สามารถนอนได้ เลือก choice ที่สาม มันก็จะมีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีความสอดคล้องกันทั้งความหมายของประโยคส่วนหน้า แล้วก็ความหมายของประโยคส่วนหลังมากกว่า choice ที่สี่ ข้อที่สิบ ข้อนี้นะคะ ใบ้ให้ความฝันของฉัน ไวยากรณ์ที่ใช้ในการบอกความฝัน ความใฝ่ฝัน ไม่ ไม่ใช่ความฝันในตอนกลางคืนนะคะ ไวยากรณ์ที่ใช้ในการบอกความใฝ่ฝัน จะใช้ไวยากรณ์ตัวเดียวกันกับไวยากรณ์ที่ใช้ในการบอกงานอดิเรกค่ะ ถ้าใครยังพอจำได้ ไวยากรณ์ที่ใช้ในการบอกงานอดิเรกมันนานมาแล้วแหละ ตั้งแต่สมัย เอ็น ห้า นะคะ มินนาโนะนิฮงโกะเล่มสอง คือไวยากรณ์ตัวนั้นเลย ซึ่งเราจะเลือก choice ที่คือ choice ที่สาม ถูกต้อง วตาชิโนะชูมิวะนานินานิโคโตดะ ใช้คำกริยารูปพจนานุกรม โคโตดะ ทีนี้โจทย์ข้อที่สิบ ไม่ใช่ชูมิ แต่ว่าเป็นความใฝ่ฝัน ความฝันของฉันก็คือการเปิดร้านขนมเค้กเป็นของตัวเองในสักวันหนึ่งก็คือใช้ choice ที่สาม ค่ะ ฮิราคุโคโตดะ นั่นเอง เพราะฉะนั้น choice อื่นก็มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ไวยากรณ์ที่ใช้ในการบอกความใฝ่ฝัน ข้อที่ สิบเอ็ด ค่ะ ข้อที่ สิบเอ็ด ใน choice ค่อนข้างจะเป็นไวยากรณ์ N สาม ชิดชิด N สอง นิดนึงนะคะ ภรรยาบอกว่าเรายกเลิกการออกไปข้างนอกกันไหมวันเนี้ย ฝนมันไม่อะไรสักอย่าง ตัวสามีก็บอกอืมก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละโซดาเน่ แล้วเราดู choice นะคะ มันใช้คำกริยาหยุด ฝนหยุดเอาง่ายๆ ข้อนี้ พอจะจับใจความคำพูดของภรรยาได้ว่าฝนมันไม่หยุด งั้นเรายกเลิกการออกไปข้างนอกก็แล้วกันนะวันนี้ แต่ว่าเราจะเลือก choice ไหนเนี่ยแหละประเด็น ในประโยคคำพูดของภรรยาเราเห็นคำว่าเซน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 ที่แปลว่าไม่เลย ก็จะต้องใช้คู่กับรูปประโยคปฏิเสธ แต่อุตะทั้งสี่ choice เป็นรูปปฏิเสธหมดเลย choice ที่หนึ่งยามาไนฮาซึกาไนฮาซึกาไนเป็นไวยากรณ์ในระดับ N สาม นะคะ แปลว่าอะไรคะฮาซึกาไนฮาซึกะอาริมาเซนเราจะไล่ choice ด้วยกันละ ไม่มีทางที่ฝนจะไม่หยุดแน่ๆ ไวยากรณ์ตัวนี้แปลว่าไม่มีทางค่ะ แล้วก็มาเจอกับยามาไนที่แปลว่าไม่หยุด ลบๆเป็นบวกนะ ไม่มีทางไม่หยุดเท่ากับหยุด หยุดโดยไม่มีอะไรกัน ภรรยาบอกว่าฝนหยุดแน่นอน งั้นเรายกเลิกการออกไปข้างนอกกันไหมวันนี้อ้าวถ้าฝนหยุดแปลว่าออกจากบ้านได้นะ choice ที่หนึ่งเราไม่เลือกนะคะ choice ที่สองยามิโซนิไนเป็นไวยากรณ์โซ่อะไรคะ ระหว่างโซ่หูกับโซ่ตา เป็นไวยากรณ์โซ่ตา เก่งมาก โซ่ตา มีความหมายว่ายังไงคะไวยากรณ์ตัวนี้ มันก็จะมีความหมายว่าท่าทางใช่ไหมท่าทางจะไม่ เพราะว่าโซ่นี้ในมันรูปปฏิเสธ ท่าทางจะไม่หยุดเลยนะคะที่รัก ซึ่งเราจะเลือก choice นี้แหละค่ะ ที่รักท่าทางฝนมันจะไม่หยุดตกเลย ยกเลิกแล้วกันนะ ที่เราจะออกไปข้างนอก choice ที่สามนะคะ ยามุนิจิไกไนอันนี้เป็นไวยากรณ์แบบชิดชิด N สอง เลยนะคะอ่ะจริงๆตั้งแต่สอนระดับ N สาม มาไม่เจอไวยากรณ์ตัวนี้นะ ไปเจออีกทีที่ N สอง นิจิไกไนมีใครเคยเจอไหมคะ มันแปลว่าอย่างแน่นอนอะฝนหยุดอย่างแน่นอนอะ choice ที่สามเราก็ไม่เลือกนะคะ ถ้าหยุดก็แปลว่าออกจากบ้านได้ choice ที่สี่ยันเดโมชิคาตาไนไวยากรณ์เตโมชิคาตาไน แปลว่าไม่มีทางอื่นนอกจากจุดๆๆมันไม่มีทางอื่นแล้วแหละ นอกจากหยุดตก ถ้าหยุดตกก็แปลว่าสามีภรรยาคู่นี้ออกจากบ้านได้ เพราะฉะนั้น choice ที่สี่ความหมายมันก็ไม่ได้นะคะ choice ที่หนึ่ง สาม สี่ มันแปลว่าหยุดตกหมดเลย มีแค่ choice ที่สองที่ท่าทางจะไม่หยุดตก ข้อที่สิบสองค่ะ ข้อนี้ใบ้ให้นะคะ เราเห็นคำว่าคีตันไหมคะ คีตัน มันเป็นไวยากรณ์ที่ใช้คู่กับคำว่าคีตันคำนี้แหละ ลาชีลาชีใน choice ที่หนึ่ง วิธีการใช้งานเขาคืออะไรคะ หรือความหมายก็ได้ ถูกต้อง ราชีใน choice ที่หนึ่ง มันจะใช้ในการถ่ายทอดข้อมูลค่ะ แปลว่าได้ยินว่า วิธีการใช้งานคล้ายๆกับไวยากรณ์โซ่หูเลย โซ่หูก็แปลว่าได้ยินว่าเหมือนกัน เพียงแต่ว่าราชีเนี่ยเป็นไวยากรณ์ในระดับ N สาม ค่ะ ก็คือใช้ในการถ่ายทอดข้อมูล อันเนี้ยผู้พูดไปได้ข้อมูลมาจากเซมไปรุ่นพี่ ก็เลยนำข้อมูลเนี้ยมาถ่ายทอดให้คุณ B ฟังต่อ ซึ่งข้อที่สิบสองเนี่ยเราจะเลือก choice ที่หนึ่ง คุณ A บอกว่าเนี่ยได้ยินมาจากรุ่นพี่ว่าจะมีคาเฟ่ใหม่ สร้างที่หน้าสถานีรถไฟ คุณ B ก็เลยบอกว่าอ้อเหรอ ตั้งหน้าตั้งตารอคอยเลยนะ choice ที่สอง เดคิเตโฮชิ ไวยากรณ์เตโฮชิก็คือผู้พูดอยากให้ผู้อื่นทำอะไรบางอย่าง ไวยากรณ์ใน choice ที่สาม เดคิรุ โคโตกะอารุ คำกริยารูปพจนานุกรมตามด้วยโคโตกะอารุก็คือบางครั้งนะคะ ใช้งานคล้ายๆคำว่าโทกิโตกิเลย ได้ยินมาจากรุ่นพี่ว่าบางครั้งจะสร้างคาเฟ่ใหม่ที่หน้าสถานีรถไฟแค่ความหมายก็ไม่ได้แล้วนะคะ choice ที่สี่ เดคิตะโฮกะอี ไวยากรณ์ที่ใช้ในการแนะนำทำอย่างนี้ดีกว่า สร้างคาเฟ่ใหม่ที่หน้าสถานีรถไฟดีกว่า แนะนำใครอ่ะ ไม่ใช่ตังเธอนะ ก็สอง สาม สี่เลือกไม่ได้เลยด้วยความหมายด้วยไวยากรณ์นะคะ มันไปกับประโยคในโจทย์ไม่ได้ สิบสาม ค่ะ ข้อสุดท้ายของข้อสอบไวยากรณ์ส่วนแรก มาดูโจทย์ด้วยกันค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ บิโยอิน ร้านเสริมสวย พนักงานถามว่าความยาวประมาณนี้ดีไหมคะ น่าจะตัดผมเนาะ ลูกค้าบอกว่าโมสโคชิมิจิคาคุ สั้นกว่านี้อีกนิด พนักงานก็เลยบอกว่าโอเคจัดให้ มันต้องทำให้สั้นใช่ไหมคะ เราจะใช้ชิเตะหรือนัตเตะ อันนี้เป็นไวยากรณ์ในระดับ เอ็น สี่ เลยด้วยซ้ำไป เราจะใช้ชิเตะ ดังนั้นเราจะตัด choice ที่สอง กับ choice ที่สี่ ทิ้ง มันเป็นไวยากรณ์ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากเจตนาของคน ถ้าใช้คำคุณศัพท์อินะคะ ก็จะตัดอิทิ้งเปลี่ยนเป็นคุชิมัส ถ้าเป็นคำคุณศัพท์นะกับคำนาม ก็จะเติมนิชิมัสเข้าไปนะคะคิเรนิชิมัสทำให้สะอาดขึ้นหน่อย ส่วนนัตเตะมันเป็นไวยากรณ์ที่แสดงการเปลี่ยนแปลงค่ะ เป็นอีกไวยากรณ์หนึ่ง เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจของคน ถ้าใช้คำคุณศัพท์อีกก็คุนาริมัส มันเปลี่ยนแปลงของมันเอง คนไม่เกี่ยว คนไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงนั้น ถ้าใช้คำคุณศัพท์นะกับคำนามก็จะเป็นนินาริมัส แต่ว่าบทสนทนาในข้อที่ สิบสาม เนี่ย ลูกค้าน่าจะเป็นคนบอกให้พนักงานทำให้ผมเขาสั้นขึ้นอีกนิดหนึ่ง แสดงว่าพนักงานจะต้องมีเจตนาในการทำให้ผมลูกค้าสั้นลง เราก็จะเลือกชิมัส ทีนี้มันจะเป็นชิเตะอาเกมัสกะหรือชิเตโมราเอมัสกะ อาเกมัสคือฉันทำให้คนอื่น มันจะหมายความว่าลูกค้าจะไปตัดผมให้พนักงานร้านแล้วนะคะ ถ้าเราเลือก choice ที่หนึ่ง ฉันทำให้มันสั้นกว่านี้อีกนิดนึงไหม ดังนั้นเราจะเลือก choice ที่สามค่ะ ก็คือขอให้พนักงานเนี่ยช่วยทำให้มันสั้นลง โอเค ขอบคุณค่ะ ฝันดีนะคะ โอยาซูมินาไซ สวัสดีค่ะ